สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook นะคะสำหรับใครที่สตรีมเกมหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะเวลาไลฟ์สดแล้วไม่มีคนชมนะคะ สามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มคนชมเพื่อเป็นการดึงดูดคนดูได้เลยนะคะ จะใช้อะไรนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ และเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านและติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ แต่เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้านี้นะคะ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ ก็จะมีจาก สิบห้า นาทีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเลยนะคะ สามารถเลือกสรรได้เลยนะ อ่ะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้าสตรีมไลฟ์สดของเราได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ นี่เราใช้เป็น ห้าสิบ นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สอง นาที ค่าใช้จ่ายแค่ สี่ บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สอง ซองอังเปา Wallet และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวช่วยเหลือสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะ จะมีมีใครตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราพูดมาก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ ได้ยอดไลค์ยอดผู้ติดตามไม่พอนะคะ ยังได้ค่าคอมมิชชั่นในการโปรโมทเว็บไซต์ด้วยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้สตรีมไลฟ์สดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของเราอยู่ที่ สิบเจ็ด คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่ยอดของเราได้มีการขยับขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าเนาะ และนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วยอดคนชมของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบห้า คนชมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ